สวัสดีครับผมปุ้ยเจบีครับ
สวัสดีค่ะแม่ม่านพาหิวหรือไส้เจบี้ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดหยัง
วันนี้ สีผ้ามาเฮ็ดต้มจับฉ่ายพี่น้องต้มจับฉ่ายน่องไก่
ต้ม เดี๋ยวจะพาพี่น้องเมืองวิธีการเฮ็ดตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับไปเมืองกัน
เริ่มแรกกับจุดแก๊สกันเด้อพี่น้อง เอาสีทำการผัดก่อน เดี๋ยวพ่อแนะนำพี่น้องได้ว่ามีอย่างแน่เครื่องปรุงมื้อนี้ จุดหลักก็คือผักเด้อพี่น้อง ผักนี่ก็สิได้กระหลำมาสองหัว
และก็
แล้วก็หัวไชเท้าสองหัวแล้วก็ไอ้นี่2 กรัมแล้วก็
เห็
เห็ดจ้าแล้วก็
ด และก็น้องไก่
น่องไก่แล้วก็กระเทียม
และก็กระเทียม
ตำเสร็จแล้วเด้อพี่น้องก็เครื่องปรุงตามใจชอบตามใจฉันสิไทยยังก็ใส่โลดพี่น้องคิดว่ามันแสบก็ใส่ตัวนั้นแหละแท้ มาต่อไปเราก็มา จุดแก๊ส ให้กระทะห่อนจักหน่อยแล้วก็เอา น้ำมันลงเนาะค่ะพี่น้อง ลงจักหน่อยก่อน ให้กระทะมันห่อนจักหน่อยเด้อพี่น้อง เอากระเทียมลงก่อนผัดกระเทียมไปก่อนให้มันหอมๆ
ขอไปล้างมือก่อนนะ
ผัดให้กระเทียมหอมๆไปกินกันบ่พี่น้องไปกินกระเทียมบ่ น่องไก่ลงผัดเลยค่ะ
โอ้ยหอมแล้วพี่น้อง ใส่เรามาเป็นลูกมือให้แม่แล้ว
เอาก็ผักใส่เด้อพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ ใส่ไปทีละน้อยๆก่อนกระทะมันน้อยไม่ใส่หลาย เดี๋ยวเป่าใส่ลูกโอ้โห เฮ็ดจะเป่าใส่ เฮ็ดเอาใส่ที่หลังเอาใส่กับหม้อต้มทีเดียว เดี๋ยวพักก่อน รู้สึกว่าแก๊สเท่าที่แห้งดีไฟลงอีกนิดนึง
ในหม้อข้างข้างๆนี่เป็นน้ำซุปแม่นบ่จ้า
อันนี้น้ำซุปเร่งต้มเร่งไว้แล้วเขาผัดเสร็จแล้วเขาค่อยเสียมาใส่ในหม้อนี่เนาะค่ะ
อื ม
อัน ที่เขาให้ผัดผักก่อนเนี่ยคือเวลาเขาไปต้มจับฉ่ายมันจะมีความหอม ความหอมของต้มจับฉ่ายมันสิต่างกัน ต่างจากกับข้าวอย่างอื่นเนาะค่ะพี่น้อง ผัดไปให้ผักมันยุบสักหน่อยเขาก็ค่อยใส่เริ่มเอาลงใส่อีกเอาผักลงใส่ลงเอาผักระวังมันห่อนเลย เดี๋ยวแม่ผัดเองแม่ผัดเอง มันใหญ่
โอ้ ทำไมเยอะขนาดนี้เราจะแบก
เอาเฮาสิเฮ็ดเลี้ยงเบิดหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ
เราจะไปแจก
อันใดที่เฮาแล้วเฮาก็เมียนไปก่อน แม่เห็นสีสันผักบ่พี่น้อง ปล่อยไว้มันยุบก่อนจะข้าวผัดไปเรื่อยๆจนผักมันยุบเนาะค่ะ
คนนี่ ข้าวปลาเลย ป้อง
ก็ต้องหาฝามาคุ้มของมัน ฝาหม้อมาครอบไว้ ที่จังโซนเร็ว เยอะเลยเยอะเลย นี่เขาก็ต้องมาใส่เครื่องปรุงแล้วพี่น้องเนาะ
เราจะเอาไปแจกชาวบ้าน ใช่ไหม
เดี๋ยวขอเวลาสักพัก เราทานกันจะข้าว ดูกันเต้นระบำขันเวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง นี่เขาก็สิปิดไปก่อนให้ผักมันสูน ใส่เพื่อให้ผักมันสูนเนาะพี่น้องเนาะมันมีฝาใหญ่เนาะเขาก็ใส่ฝาหน่อยนี่แหละ ปิดไปก่อนเอาเต้นเต้นโซ่พี่น้องไปก่อนหาเวลา ถึงตึงตึงพี่เพลงบ่พี่เพลงลองให้พี่น้องฟังบ่ ฮะเพลงอีพอเพลงหยัง
น้องหนูจะกินน้ำ
เออว่า เขาเป็นพิธี พัดให้มันเข้ากัน ต้องใส่น้ำมันหลายก็ได้ผู้ใดมักมันก็ใส่น้ำมันหลายๆเพราะว่าอันนี้บ่ได้ใส่หมูสามชั้นเนาะค่ะ มันก็สิบ่หลายเหงื่อแม่ก็ออกหลายเลย เสร็จแล้วเราก็ปรุงเครื่องปรุงแล้วค่ะผงชูรส ผงนัวผงนัว
เอาใส่มา
ใส่ลงไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ช้อนก่อนพ่อมา
เอาหนูขอให้แม่ใส่
เอาน้ำตาลเอาน้ำตาลจัก
2 กิโล
โอ้น้ำตาล2 กิโลสั่นพี่น้อง เอิงสิบอกเอาตักไปซ้อนนึงกับพ่อ ใส่ไปก่อนเดี๋ยวเราต้องไปปรุงนี่อีกสักเทื่อนึง เราไปปรุงในหม้อน้ำซุปอีกรอบนึงนะพี่น้องอันนี้คือปรุงไปก่อนปรุงผักให้มันได้รสชาติไปก่อนนี่ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ อันนี้ซีอิ๊วดำใส่เพื่อโอ้ยใส่เพื่อน ให้มันอันนี้ ให้มีมันสีออกดำๆจังหน่อยสี คำๆ สีน้อยก็มีอยู่พี่น้อง แต่ว่าใส่เจ้ามันเบิดก่อน ไปมักดำหลายก็ใส่หลายใส่มักดำหลายใส่หลายพี่น้องเนาะ
เราจะเอาไปแจกชาวบ้านทั้งหมด แต่พอมันไม่เบิดเดี๋ยวเราค่อย
ต้มจับฉ่ายแห้งอุ่นแห้งแสบเนาะพี่น้องเนาะ เอาพัดพัดโอ้ยหนีลวกไปเลย ขอโทษขออภัยพี่น้อง
ไม่มีเลย
คุณแม่มักรุนแรง ยาลูกจะไปเหยียบ เปื่อน เนี่ยโอ้ยหน่อย หวานแห้งพี่น้องเอ้ย มันสิซิมรสกัน แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็ไปลงน้ำซุปอยู่แล้ว จำนี่ก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือผัดผักนี่แหละค่ะต้มจับฉ่าย
แต่ว่ามันสีใส่เห็ดน้ำนะคะ
เดี๋ยวจุดแก๊สน้ำซุปกันด้วยพี่น้อง ผักกันยกนะ เดี๋ยวผัดต่อสหาน้ำซุปเดือดจังหน่อยพี่น้อง แล้วก็เอาลงหม้อน้ำซุปเนาะถ่าย30 นาทีเขาจะมาเบิ่งกันใหม่ โอ้ย เหงื่อแม่ม่านแตก เปิดพัดลมบ่ได้พี่น้องอย่ามันเข้าคลิป พี่น้องอยากให้เฮ็ดหยังให้เบิ่ง คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะใต้คลิปเด้อค่ะช่อง YouTube ปุ้ยเจบีนะคะ อันคลิปใดที่ คลิปนี้อาจจะบ่ถูกใจไผหลายๆคนกะ ขอให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ได้เด้อจ้า ก็เฮ็ดใหม่เนาะก็ติชมมาได้ติแน่ ติเฮาว่าแน่ว่า เฮาต้องแก้ไขบ่งใดเฮ็ดจังใดเด้อค่ะเด้อ บอกมานิดนึงแนะนำแน่ค่ะเพราะว่าคลิปแรกมือใหม่ก็บ่ค่อยฮู้จักปานใดเนาะค่ะเฮ็ดบ่ค่อยเก่งคือเพิ่นเนาะ นี่ก็นัวแล้วเด้นี่ จักหน่อยพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเอ้ย คนอื่นเขาเฮ็ดจังใดก็บ่ฮู้แหล้วแต่ว่าแม่ม่านเฮ็ดจังซี่แหละ แม่ม่านเคยเฮ็ดแนวนี้ก็สิเฮ็ดแนวนี้นี่นะคะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งหม้อน้ำซุปเดือดยังเมื่อกี้ก็ลืมปิดแก๊สไว้ ปิดแก๊สให้มันเดือดจักหน่อยก่อน หม้อน้ำซุปเฮาก็มีเล้งต้มเล้งนี่ไหนอยู่แล้วนะคะ นี่แหละการปรุงเฮา บ่มีหยังมากมาย ค่ะแล้วก็ไปล่อลงหม้อเลยเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะเอาลงหม้อละ หม้อมันจะได้เดือดละค่ะเนาะก็จะเอาลงหม้อเนาะ หม้อมันก็เริ่มเดือดแล้วแหละ นะ เดี๋ยวปิดแก๊สอีกก่อนเด้อ เอาลงหม้อน้ำซุปเลยเด้อพี่น้อง สูตรไทยเฮ็ดจังไดบ่ฮู้แหละสูตรแม่ม่านเฮ็ดจังซี่
แม่ผักมันยิ่งเหลือไปใหญ่นะแม่
หอมแห้งพี่น้องเอ้ย เอาเห็ดมาลงนะ เอาเทลงเลยบอก เทลงเลยเอาเทลงเลยเร็วๆ มาคนกันคนเข้ากันสักหน่อย ไปอีก30 นาทีจะมาพอกันได้อพี่น้องพักเปื่อยแล้วจะมาพอกันบ๊ายบาย มาพี่น้องก็ครบ30 นาทีแล้วได้อจ้ามาเบิ่งใกล้ๆ พอ มาเบิ่งไกลๆว่ามันน่ากินซ้ำใดเอ้ยเบิ่งผักเปื่อยแล้วไก่กับเปื่อยกระดูกหมูพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่
หอมหอมหอม
เอาตักตักตัก
ทักทักทัก
ตักขึ้นซิมพี่น้อง เบิ่งแม่ถึงเองมันหอด
โอ้โหหวยแตกเลยมั้ง
มีเล่งน้ำ
สดน้ำสดน้ำ
สุดน้ำพี่น้องเปื่อยมืออื่นจังแซ่บ ต้มจับฉ่ายเขาต้องกินมืออื่นเพราะว่า ผักนี่ตามใจฉันชอบเด้อฉันชอบแบบไหนฉันก็ใส่แบบนั้นเด้อพี่น้อง
เหมือนอลังเลย
ฉันชอบกินแบบนี้ฉันก็ใส่แบบนี้ บางคนมันก็ใส่ขึ้นช่าย
หาเมนูอย่างๆให้แม่ไส้เห็ดแม่บ้านเห็ดก็น่าเอาอื่นนี่ผัดกบบ่
มา
จับมาแม่ทำได้หมดทุกอย่างไม่ว่าหนูอะไรก็
เสร็จแล้วพี่น้องพร้อมเสิร์ฟ
เอ้ ย ไปลุยกันพี่น้องอยากให้เฮ็ดหยังบอกแม่ไส้เด้อ
ค่ะคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องสำนีเลยเด้อค่ะคลิปถ้าเฮ็ดอีหยังว่าถือใจหรือผิดตกบงห้องบงใดก็กราบขอโทษขอให้พี่น้องน้ำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อามสวัสดีค่ะด้วย
พี่อาสวัสดีค่ะกระลูก เร็ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ